ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ เห็นหน้าเอิญวันนี้หมวยขนาดนี้ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าเอิญมาทำอะไร เอิญอยู่ที่ GO Wholesale สาขาศรีนครินทร์ค่ะ ซึ่ง GO Wholesale ก็คือศูนย์ค้าส่งวัตถุดิบอาหารเพื่อผู้ประกอบการที่เป็นร้านอาหาร หรือว่าร้านค้าปลีกก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ครอบครัวเอิญนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่มากๆ ก็เลยต้องหาที่ที่เราสามารถซื้อของได้ประหยัดที่สุด ยิ่งช่วงนี้นะคะ ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นเป้าหมายใหม่สำหรับคนที่ต้องการของไหว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งขนมหรือว่าผลไม้ ไปจนถึงกระดาษไหว้เจ้าก็มีครบจบในที่เดียวเลยค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะ ก็เชื่อว่าการไหว้บรรพบุรุษหรือว่าเทวดาฟ้าดินนะคะ จะต้องไหว้ด้วยของที่สดใช่ไหมคะ คุณภาพดีค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเราอยู่ที่อควาเรียมค่ะ ตัวใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ สดมากแล้วก็ตัวใหญ่มากจริงๆเลยค่ะทุกคน นอกจากอาหารทะเลนะคะ แล้วก็ยังมีหมูมีเป็ดมีไก่ให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ดูสะอาดมากด้วยนะคะ นี่ไงคะทุกคน เป็ดแช่แข็งของ A Choice ซึ่ง A Choice นะคะก็คือสินค้าที่ผลิตโดยตรงของ GO Wholesale เลยนะคะ สีมงคลในปีนี้นะคะ ก็คือสีเขียวแล้วก็สีแดงค่ะ ส้มนะคะก็ยังขาดไม่ได้อยู่ดีนะคะสำหรับตรุษจีนนะคะ ขนมเทียนก็มีค่ะทุกคนก็ขนมปุยฝ้ายหนูเห็นเขาเพิ่งจะแบบอบสดใหม่ๆเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือซาลาเปาค่ะ มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ของกินครบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ต้องมีกระดาษไหว้เจ้า จะได้เอาไปไหว้บรรพบุรุษนะคะ ให้งานหนูเข้าสาธุตรุษจีนปีนี้นะคะ ต้องมาช็อปที่ GO Wholesale นะคะ เพราะว่าเขามีบริการให้สั่งซื้อล่วงหน้าด้วยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ ณ จุดบริการลูกค้าสัมพันธ์ของสาขา แล้วก็สามารถติดต่อฝ่ายขายได้ทุกสาขาเลยค่ะ ลุ้นรับโชค 1.2 ล้านบาทค่ะ ในแคมเปญ Happy Go Luck แล้วก็ยังมีช็อปลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ มีของให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้นะคะ ต้องมาเป็นสมาชิก GO Wholesale ด้วยกันแล้วค่ะตรุษจีนปีนี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ มั่งมีสีสุข รับทรัพย์ รับโชคตลอดปีเลยนะคะ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ต้องโกค่ะ ไว้เจอกันนะคะ